ห้า อาหารกินแล้วช่วยลดผมร่วงได้ ในวิดีโอนี้นะครับเราจะมาคุยกันถึงว่าอะไรบ้างที่กินแล้วช่วยลดปัญหาผมร่วงผมบางได้ ก่อนอื่นเลยต้องเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าเซลล์รากผมเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่เร็วมากในร่างกายของคนเราเนี่ยเซลล์ที่เจริญเติบโตเร็วเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยก็คือเซลล์ที่ลำไส้และเซลล์รากผมเนี่ยเป็นอันดับสองซึ่งเซลล์รากผมรวมถึงทุกๆเซลล์ในร่างกายมันต้องการทั้งคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันวิตามินแร่ธาตุธาตุเหล็กแล้วก็พวกสารอาหารต่างๆเนี่ยเพื่อให้เซลล์มันทำงานได้อย่างดีที่สุดส่วนเซลล์รากผมนะครับถ้าเกิดว่าได้รับสารอาหารไม่เพียงพอหรือว่าสารอาหารที่เราได้รับเนี่ยมันเริ่มไม่สมดุลแล้วมันจะแสดงออกในรูปแบบของผมร่วงอย่างแรกเลยคือธาตุเหล็ก ธาตุเหล็กเนี่ยมันถ้าเกิดว่าขาดเนี่ยแน่นอนว่าผมจะร่วงอาหารที่อุดมไปด้วยธาตุเหล็กนะครับก็ถ้าเกิดมาจากฝั่งพืชเนี่ยก็จะมีทั้งผักบวยเล้งถั่วเต้าหู้อัลมอนด์พิสตาชิโอเม็ดมะม่วงหิมพานต์แต่ถ้ามาจากฝั่งเนื้อสัตว์จะเป็นธาตุเหล็กชนิด heme iron heme เนี่ยก็มาจากฮีโมโกลบินนะครับก็คือมันเป็นธาตุเหล็กที่มีฮีโมโกลบินเป็นส่วนประกอบพร้อมใช้งานแล้วก็ดูดซึมได้ดีกว่าอย่างฝั่งของเนื้อสัตว์เนี่ยก็อย่างเช่นอกไก่เนื้อวัวปลาตับแล้วก็ไข่นะครับถัดมาข้อที่สองก็คือสังกะสี สังกะสีนะครับช่วยในการสร้างโปรตีนช่วยในการสังเคราะห์โปรตีนแล้วก็ช่วยในการแบ่งเซลล์ซึ่งสังกะสีเนี่ยเป็นพระเอกสำคัญเลยสำหรับเซลล์รากผมนะครับถ้าเกิดขาดเนี่ยก็จะทำให้ผมร่วงทีนี้อาหารที่อุดมไปด้วยสังกะสีนะครับก็อย่างเช่นเม็ดฟักทองเม็ดแตงโมนะครับถั่วอัลมอนด์เม็ดงาหอยนางรมเม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็ผักปวยเล้งแล้วก็เห็ดนะครับต่อมาข้อที่สามนะครับคือไบโอตินหรือวิตามิน บี เจ็ด หรือว่าวิตามิน H ตัวนี้มันเป็นวิตามินสำคัญเลยสำหรับเซลล์รากผมนะครับเพราะว่าเวลาที่มันสังเคราะห์โปรตีนมันจะต้องใช้ไบโอตินเนี่ยช่วยในการสังเคราะห์โปรตีนซึ่งเส้นผมคนเราเนี่ยก็เป็นเคราตินเคราตินก็เป็นโปรตีนชนิดหนึ่งนะครับก็จะเห็นได้เลยว่าเส้นผมเนี่ยมีส่วนประกอบของโปรตีนเป็นสำคัญมากๆแล้วไบโอตินก็ยังช่วยในการสร้างเล็บด้วยนะครับคือจริงๆแล้วตอนนี้ผมกำลังรับประทานอาหารเสริมอยู่นะครับมันเป็นสูตรที่ผมเนี่ยคิดค้นร่วมกับทีมนักวิทยาศาสตร์ขึ้นมาเองนะครับซึ่งกินแล้วเนี่ยจริงๆ confirm เลยว่าเล็บเนี่ยแข็งมากแข็งขึ้นมากลองดูตรงนี้ฮะเนี่ย เห็นไหม เป็นแผลเลยเพราะว่า ตอนอาบน้ำโดนเล็บข่วนซึ่งมันแข็งและมันคมมากนะครับก็คือมันทำให้เล็บเนี่ยแข็งแรงขึ้นมากๆจริงๆครับตัวนี้ถ้าเกิดขาดไบโอตินนะครับก็จะทำให้ผื่นเนี่ยขึ้นที่ผิวหนังแล้วก็เป็นโรคตาแดงรวมถึงผมร่วงได้ด้วยอาหารที่อุดมไปด้วยไบโอตินนะครับก็จะมีไข่มีถั่วอัลมอนด์มีชีสมีมันหวานมีเห็ดผักบวยเล้งแล้วก็พวกตระกูลถั่วครับถัดมาข้อที่สี่คือกรดไขมันโอเมก้า จะเป็นโอเมก้าประเภทโอเมก้าสามแล้วก็โอเมก้าหกนะครับถ้าเกิดว่าขาดเนี่ยก็จะทำให้ผมหงอกเร็วซึ่งเจ้าโอเมก้าสามกับโอเมก้าหกเนี่ยจะช่วยให้เซลล์รากผมเจริญเติบโตนะครับอาหารที่อุดมไปด้วยโอเมก้าเนี่ยก็อย่างเช่นปลาแซลมอนปลาแมคเคอเรลซึ่งในปลาแซลมอนแล้วก็ปลาแมคเคอเรลเนี่ยมันก็อุดมไปด้วยทั้งโปรตีนเซเลเนียมวิตามิน ดี สาม แล้วก็วิตามิน บี นะครับพวกนี้มันเป็นพระเอกสำคัญสำหรับเซลล์รากผมเลยแหละมันช่วยให้เส้นผมเจริญเติบโตดีมากก็จะช่วยให้ผมเนี่ยแข็งแรง strong แล้วก็แบบมีสุขภาพที่ดีนะครับดูแบบ healthy ถัดมาข้อที่ห้าก็คือวิตามินดี เซลล์รากผมนะครับอย่างที่เคยอธิบายไปแล้วว่ามันจะมีเฟสในการเจริญเติบโตของมันเนี่ยอยู่สามเฟสทีนี้ในเฟสที่เป็น growth phase เฟสเจริญเติบโตเนี่ยตัวเซลล์เนี่ยมันจะมี receptor หรือว่าตัวรับวิตามินดีนะครับในช่วงนี้วิตามินดีถ้าเกิดว่าได้รับเนี่ยมันก็จะทำให้ในเฟสที่มันเจริญเติบโตเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามินดีก็อย่างเช่นนมเต็มมันเนยพวกชีสเนยไข่นะครับถั่วอัลมอนด์ปลาทูน่าซาดีนปลาแซลมอนแล้วก็ปลาแมคเคอเรลหรือว่าเราจะโดนแสงแดดสัก สิบถึงสิบห้า นาทีต่อวันก็ได้นะครับก็จะช่วยในการสร้างวิตามินดีในรูปแบบที่ร่างกายพร้อมใช้เลยและนี่ก็คือห้าอาหารนะครับที่กินแล้วช่วยทำให้ลดการผมร่วงได้ยังไงเพื่อนๆก็ลองหารับประทานกันดูนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ผมทำขึ้นมาจะได้เป็นประโยชน์กับคนที่มีปัญหาผมร่วงผมบางแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากรู้เรื่องไหนหรือว่ามีปัญหาอะไรเนี่ยลองทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวเราจะมา discuss และจะมาคุยกันว่าแก้ปัญหาผมร่วงผมบางไปด้วยกันครับผมวูดดี้ วูดดี้เมธสวัสดีครับ